ก็จะเป็นทีมนะตอนนี้ผมอยู่อันดับที่เจ็ดครับผู้ชม ต้องกระโดดก่อน จำอะไรไม่ค่อยได้เพราะไม่ได้เล่นนานแล้ว จำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว จำอะไรไม่ค่อยได้ เดี๋ยวออปปี้ก็ได้ ท่านผู้ชมเคยฟังคำสั่งนี้ เฮ้ยผมจำไม่ได้อ่ะ มันนานแล้วอ่ะงั้นผมขอฝึกไว้ได้ เออ เออ เออโอ๊ย จำอะไรค่อยได้ ครับ เอ้ยเอ้ย เฮ้ยฉัน เฮ้ยเราต้องมาเอานี้ มานี่มานี่มานี่มันไม่ไม่ไม่เจ็บอะไรเด้
ก็ต้องขยับตัวด้วยดีเวลายิงนะถ้ายืนยืนอยู่เฉยๆเขาก็ยิงเอา
อยู่ใต้ถุนอะไรตอนนี้ จบครับจบนี่น้อง ก็ขยับแล้วนะเนี่ย ภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย บินหนีเลยท่านผู้ชม จำได้อะ เราต้อง ขึ้นไปบนอะไรนั้นให้ได้เพราะไม่รู้ว่าท่านผู้ชมครับผมผมได้มาผมไม่ได้มาเพื่อจัดการทุกคนนะผมมาเพื่อกระโดดออปปี้ พิสูจน์วันนี้ว่ามันจะมีอะไรข้างบนสุดนะ นะแล้วก็รวมไปถึงค่าโลกเพราะเดี๋ยว บอกคำ อุยอุยอุยตาฝาดตาฝาดท่านผู้ชม เมื่อกี้ตาฝาดเหมือนแบบ มันมีตรงนู้นเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเลือดเราเนี่ยมันเหมือนมีตรงนู้นอย่างเดียว เฮ้ยเฮ้ยใครวะใครใคร ใครใคร ใครใคร เดี๋ยวหูมันดี ตืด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  วันนี้อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับทุกคน แล้วก็จะมาตัดไม้ที่โดนหิมะปกคลุมไปก่อน ที่เราก็ได้ไม้มาแล้วเพื่อสร้างบ้านนี้เสร็จ ผมก็จะมีตัวมากวนด้วยนะผมนี่ก็คือซอมบี้นะ มันก็จะมีซอมบี้ด้วยนะท่านผู้ชม นี่ก็คือซอม ว้าว ว่าข้าว
I am noob.
นะ ไม่ใช่อันนี้อันนี้ ไอ เราต้องพูดดังๆเลยเนี่ย เฮ้ยแบบแบบปิดก่อน ปิดก่อนได้ไหม
I am noob.
I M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  โลโลโล
Pro. I am pro.
I am pro. อืมอืม อืม อืม อืมเฮ้ยไอ้นี่มันหลบเก่งครับชม ไอ้นี่มันหลบเก่งครับชม ไอ้เคมาก่อน เอา เอาขอพูดก่อนเลยอือ อือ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 ผมชมผมขอพูดก่อนนะ ไม่ใช่พิซซ่า เลย
I am pro.
What? เข้ามาถืออาวุธลับ แล้วก็จะชิบ เก่งมากเลย เพื่อถือ rpg อยู่ใกล้ๆคนนี้ไว้นะท่านผู้ชมเพราะเขาแบบโคตรเท่เลย เฮ้ยโบมินเพื่อเอาเอาเอา ปิ้วปิ้วปิ้วอะไรเรา เอว เฮ้ยไอคนนี้ไอไอมัดเมโลไอมัดเมโล เฮ้ย What the มันเป็นได้ไง มันไปทำอะไร มันชื่อว่าอะไร จะติดตามไปถึงบ้านเลยแบบ อืม เฮ้ยเขาตั้งชื่อว่าศูนย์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  ศูนย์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 เยอะมากเลยศูนย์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  หลบก่อน ไอ้คนยืนข้างหลังท่านผู้ชม ต้องหลบก่อนถ้าฟ้ามืด เคลียร์ฟ้าหายมืดแล้ว แต่ต้นไม้ต่อป๊อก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  เดี๋ยวได้ไม้มาอยู่ในกระเป๋าแล้ว เนี่ยผมเล็งไปเลย
เองไม่เล่นตรงนี้ปิดไฟเลย
ประกาศประกาศตอนนี้ผม จะไม่เล่นเกมนี้อีกเลยครับเพราะมันกวน ผมจะเล่นด่านปกติ จะเล่นด่านปกติบ๊ายบายเจอกันครั้งหน้าครับ บุยบุย